อะไรลูก
สวัสดีครับ
หวัดดีหวัดดีลูก วันนี้ทำอะไรลูกมาหาครูทำอะไรวันนี้
มาอ่านหนังสือให้ครูฟังครับ
อ่านหนังสือให้คุณครูฟังอ่านเรื่องอะไรลูก
ในหลวงของเราครับ
ในหลวงของเราโอ้อะไหนดูสิอ่านให้ฟังสิอ่านดังๆฟังชัดดีออกเสียงรอเรือรอลิงให้ชัดๆนะ
ครับ ในหลวงของเรา
โอ้
วิชาเห็นคุณพ่อนั่งอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแล้วเงยหน้ายก เงยหน้าขึ้นยกมือไหว้
อืม
พระบรมฉายาลักษณ์ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ใส่กรอบแขวนอยู่ข้างฝา
อืม อืม
พ่ออ่านหนังสืออะไรครับ อ่านหนังสืองานฉลองศิริราชสมบัติครบ60 ปี ของในหลวงใช่ไหมครับใช่แล้วลูกพ่ออ่านแล้วซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านมาก คุณครูบอกว่าในหลวง เสด็จ พระราชดำเนินเยี่ยม ราษฎรที่ต่างๆเสมอทำไมหรือครับ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใย ความเป็นอยู่ของคนไทยทุกคน พ่อเล่าเรื่องในหลวงให้ผมฟังได้ไหมครับได้สิลูกในหลวงทรงมีพระนามว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ภูมิพลอดุลยเดช ทรงเป็นพระราชโอรส ที่สามใน
องค์ที่สาม
องค์ที่สาม
สมเด็จ
สมเด็จพระมหิต
มหินตราธิเบศร
ลาธิเบศร อดุลยเดช ชวิกรม
อดุลยเดชวิกรม
พระ วิกรม พระ
พระบรมราชนก
บรมราชนก กับสมเด็จพระราช
สมเด็จพระศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ ทราบ บรมราชนี
ชนน
ในหลวงทรง
ี
พระราชสมภพเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2470 วันที่ 5 ธันวาคมเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาหรือวันพ่อ
โอ้ ถวายบังคมด้วย
แห่งชาติใช่ไหมครับใช่แล้วลูก
ครับ
และวันนั้นยังเป็นวันชาติด้วย ผมรู้ว่าพระองค์ทรงมีพระราชโอรสพระราชธิดา4 องค์ครับ
อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรง มีพระราชโอรสและพระราชธิดารวม4 องค์คือ
โอ้ยเก่งจังเลยลูก เด็กชายน็อตอยู่ชั้นไหนนะลูก
ป.3 ครับ
ป.3 แล้ว โอ้ยวันนี้เลิกเรียนแล้วนี่มาอ่านหนังสือให้คุณครูฟังก่อนเหรอ
ครับ ครับ
ไหนดูหนังสือสิอยู่ชั้นป.3 อ้าวทำไมปกขาดล่ะลูก
ไม่อยากแต่โตร้ายครับจึงขาดเบิดละครับ
<laughs> ว่า เลิกโรงเรียนแล้วนี่จะไปทำอะไร ทำอะไรช่วยแม่
กวาดบ้าน
นุ้ยกวาดบ้านกวาดเป็นเหรอ ฮะ
ครับ
ทำอะไรอีก ทำอะไรอีก
ก็ช่วย แม่ผมก็อาการไม่ดีครับ
เอาแม่ผมเป็นไรลูก
เหนื่อยครับ
เหนื่อย
ครับ
ผมต้องช่วยคุณแม่ทำงานนะลูกนะ
ครับ
แล้ว หนูอยู่กับใครอ่ะอยู่กับคุณแม่
ครับ
อยู่กับคุณแม่กับใครอีก
สองคนครับ
อยู่สองคน ช่วยคุณแม่ทำกวาดบ้านทำอะไรอย่างอื่นอีกไหม
ครับ
ตั้งใจเรียนแม่ลูก
ครับ
ดีแล้วมั่งมาอ่านหนังสือให้ครูฟังทุกวันเข้าใจไหมลูก
ครับพ่ออยู่กับแม่สองคนครับ
อ๋ออยู่กับแม่สองคน
พ่อผมหล่าครับ
พอผมลาไปใส่
เมื่อครับ
เมื่อไปใส่ล่ะลูก
กินเหล้าไล่ครับ จนเมื่อที่ครับ
<laughs> บ่
มาแต่สารคามครับ
ครับ ผมไม่เอาเหมือนคุณพ่อเนาะแต่ว่าผมต้องเป็นเด็กดีช่วยคุณพ่อช่วยคุณแม่ทำงานเข้าใจไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วมีอย่างอื่นไหมผมทำอะไรอย่างอื่นช่วยคุณแม่บ้าง
ผมล้างจานใช่
ล้างจาน
ล้างจานครับ กินอาหารเสร็จก็ไปล้างครับ
เหรอ
ครับ
เวลาว่างทำอะไรทีนี้
ก็ไปนอนครับ
<laughs> ผมนอนอย่างเดียวเหรอ
ก็เล่นเกมนะครับ
เกมอะไรอะลูก
เวลาว่างครับ
อ๋อเวลาว่างผมก็เล่นเกมแต่อย่าเล่นนานนะลูกนะมันไม่ดีต่อสายตาเราเข้าใจไหมยิ่งเกมในโทรศัพท์ยิ่งไม่ดีเลยเข้าใจไหมลูก
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะเป็นต้อกระจก นะสายตาไม่ดีสายตาผ้าพางหมดแล้วนี่ นะ เล่นเกมเยอะไม่ได้เนี่ยมาอ่านหนังสือให้ครูฟังทุกวันนะ
ครับ
วันนี้ต้องเลิกเรียนละ
ครับ
กลับบ้านไหว้คุณพ่อคุณแม่นะ
ครับ
ไหว้คุณแม่แล้วก็ช่วยงานแล้วก็อ่านหนังสือ นะทำการบ้านตั้งใจเรียนนะลูกเด้อ
ครับ
เสร็จหรือยังวันนี้
ครับ
มาพบหน้าคุณครูแค่นี้เหรอ
ครับ
มาอ่านหนังสือให้คุณครูฟังแค่นี้
ครับ
โอ้ยคำแพง <laughs> คำแพง น่ารักเป็นเด็กดีของคุณครูเข้าใจไหมลูก
ครับ
อ่ะเก็บหนังสือแล้วไปเลิกเรียนนะลูกนะ จะไปละครับอ้าว ไปเข้าแถวกับนักเรียนนะลูกนะ